หนีพี่ออฟเที่ยวหนึ่งวันมากินกุ้งตัวละ สองพัน ราคาว่ากันท้ายคลิป สองพัน จริงๆเหรอพี่ เมนูแรกกุ้งทอดเกลือ กินอย่าให้เหลือตัวยันหาง อันเนี้ยตัวละพันกำลังดีทุกคน แต่อร่อยแน่นอน แต่ขอเช็ดก่อน โอ้โห เฮ้ยทุกคนดูมัน โอ้โห น้ำปลาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ แล้วก็คุเลคุเลเข้ากันนิดนึงนะครับ เมนูที่สองผักกาดขาวผัดกล้ามกุ้ง นี่กล้ามกุ้งทุกคนไปขอเนื้อได้ด้วยได้ไหมครับพี่ ปลาม้านึ่งซีอิ๊วของเด็ดนะฮะเมืองสุพรรณ ช่วงนี้แซลมอนแพงกินปลาม้าก่อน พี่ออฟพลาดแล้วนะครับ ที่ไม่มาวันนี้อด ปลาเนื้ออ่อนผัดพริกแกง เมนูเนี้ยของแรงแต่เดี๋ยวขอลองก่อน มันตรงไหนปลาตรงไหนปลาเราได้หมดเลย ตัวมันจะเล็กๆทุกคนนี่ หวานๆไม่เผ็ดมากครับ อันนี้บอกเลยว่าเด็กๆ เด็กประมาณปสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากินได้ ไม่เผ็ดมากกรอบๆกำลังดี ถ้าไม่นับกุ้งแดงสเปนก็ อันเนี้ย กุ้งที่แพงที่สุดในชีวิตเลยกินมาแล้ว ต้มยำน้ำใสปลาม้า แต่ว่าร้อนเกิน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง และที่ขาดไม่ได้นะทุกคน ไข่เจียวกับซอสพริกศรีราชา อันเนี้ยเบสิกที่สุด แล้วบอกเลย อร่อยไม่อร่อยวัดกันตรงนี้นะครับ ไข่เจียวกับซอสพริกเรา สามผ่าน พี่ออฟอดกิน วันหน้ามาเที่ยวคนเดียวดีกว่า